เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเกาหลีก็จะเห็นแท็กซี่หลากหลายสี ซึ่งบางครั้งสีของรถแท็กซี่ก็จะบอกถึง rate ราคาที่เราต้องจ่ายได้ด้วย ใครอยากประหยัดงบให้ฟังคลิปนี้เลย แท็กซี่ในโซลเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 แบบ ซึ่งทั้ง 4 แบบเนี่ยจะมีความแตกต่างกันในเรื่อง rate ราคา 1. แท็กซี่ธรรมดาหรือ Standard Taxi ลักษณะก็คือแท็กซี่4ล้อธรรมดา ซึ่งจะราคาถูกสุดและเห็นบ่อยสุด ถ้าอยู่ในโซลเราจะเห็นเป็นสีส้ม ค่าบริการเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 2,800 ถึง 3,800 ขึ้นอยู่กับพื้นที่ให้บริการ ส่วนค่าบริการรอบดึกก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตี 4ค่าบริการจะเพิ่มอีก 20% 2. แท็กซี่หรูหรือ Deluxe Taxi เป็นลักษณะรถเก๋ง4ล้อ สีดำ โดยแถบด้านข้างจะเขียนคำว่า Deluxe เอาไว้ หรือภาษาเกาหลีจะเรียกว่าโมเดลแท็กซี่ แท็กซี่สีดำเนี่ยค่าบริการจะสูงขึ้นเพราะว่ามาตรฐานสูงกว่าเบาะกว้างกว่า โดย rate กลางวันและกลางคืนเนี่ยเท่ากัน ค่าโดยสารเริ่มต้นตั้งแต่ 3,900 ถึง 6,500 วอน เราสามารถเรียก Deluxe Taxi ได้ตามจุดใหญ่ๆ เช่นสถานีรถไฟ โรงแรม 3. แท็กซี่ขนาดใหญ่หรือจัมโบ้แท็กซี่ ลักษณะเป็นรถตู้เหมาะสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางเป็นกลุ่ม รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 9 ที่นั่ง ราคาก็จะพอกับ Deluxe Taxi สังเกตได้ง่ายๆว่าที่แถบด้านข้างจะเขียนคำว่าจัมโบ้แท็กซี่เอาไว้ 4. แท็กซี่นานาชาติ หรือ International Taxi รถแท็กซี่ที่คนขับสามารถพูดภาษาอื่นได้ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ลักษณะของรถภายนอกเนี่ยจะเหมือนแท็กซี่แบบทั่วไปเลย เช่นถ้าอยู่ในโซลก็คือรถสีส้ม แต่ที่แถบด้านข้างจะเขียนคำว่า International Taxi เอาไว้ ซึ่งถ้าเราต้องการใช้บริการจะต้องทำการจองล่วงหน้าค่ะ ส่วนค่าบริการก็จะราคาสูงกว่าแท็กซี่แบบทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสายประหยัดงบ ไอรีนแนะนำให้นั่งรถแท็กซี่ธรรมดา ซึ่งถ้าอยู่ในโซลก็จะเป็นสีส้ม พยายามหลีกเลี่ยงแท็กซี่สีดำนะคะ แล้วเพื่อนๆเคยนั่งแท็กซี่แบบไหนบ้างคะ?